สามกลิ่นนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นมาคิดค้นขึ้นมา customize ขึ้นมาโดยคุณชมพู่อารยา เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มาเจอกัน นอกจากน้ำหอมกลิ่นใหม่แล้ว เราจะเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดที่นี่เป็นที่แรกด้วยนะจากคุณชมพู่อารยาอาร์เบต้าทาร์เก็ตนะครับผม อ่ะทีนี้ครับงานของเราเนี่ยวีเชื่อเลยว่าบรรยากาศสวยๆ ทั้งแขกผู้มีเกียรติภายในงาน ทั้งบนเวที แล้วก็เดี๋ยวแขกรับเชิญคนพิเศษบนเวทีเนี่ยน่าจะมีภาพน่ารักน่ารักออกไปวีขอฝากสามแฮชแท็กครับนะในโซเชียลมีเดียแฮชแท็กนะฮะสามแฮชแท็กคือ Contented by ชมพู่อารยาแฮชแท็กน้ำหอมมาดามฟิน และสุดท้ายครับคือแฮชแท็กน้ำหอมแม่ชมนะครับผม ทีนี้หนึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นหัวใจสำคัญเลยของมาดามฟินมาโดยตลอดครับ เรามาฟังกันดีกว่าว่าที่มาที่ไปของ Contented by ชมพู่อารยาคอลเลคชันนี้ทั้งสามกลิ่นเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ปรบมือดังต้อนรับผู้บริหารของเราครับ คุณสายนรีชีวสุทธิสิน ซี อี โอ น้ำหอมมาดามฟิน